ลูอิส ไมลี่ย์ กองกลางดาวรุ่งสร้างสถิติเป็นแข้งอายุน้อยสุดที่ยิงประตูให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก ช่วยต้นสังกัดเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่ม สามต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เด็กปั้นวัย สิบเจ็ด ปี สองร้อยยี่สิบเก้า วันถูกเปลี่ยนลงแทนโชลินตอนที่บาดเจ็บกลางครึ่งแรก แล้วนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ทำประตูแรกกับต้นสังกัดให้สาลิกาปลดล็อกออกนำก่อน มิเกลอันมิรอนกับแดนเบิร์นรัวเพิ่ม นอกจากช่วยทีมของเอ็ดดี้ฮาวเก็บชัยในบ้าน เจ็ด นัดติดแล้ว ไมลี่ยังทำลายสถิติสโมสร ซึ่งเจมินเนอร์ทำไว้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ด้วยอายุ สิบแปด ปี สองร้อยหกสิบห้า วัน หากนับรวมทั้งพรีเมียร์ลีกแล้ว ไมลี่ยังเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้นับตั้งแต่เฟเดริโก มาเคดาทำไว้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวัย สิบเจ็ด ปี สองร้อยยี่สิบหก วัน อย่างไรก็ตาม ไมลี่ยังเป็นรองสถิติตลอดกาลของเจมส์วอนอดีตหอกเอฟเวอร์ตัน สิบหก ปี สองร้อยเจ็ดสิบ วัน เป็นช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อสำหรับทั้งผมและครอบครัว มิดฟิลด์อังกฤษให้สัมภาษณ์หลังแข่งที่เซนต์เจมส์ปาร์ค วันนี้พวกเขาเข้ามาดูเกมด้วย ผมรู้สึกยอดเยี่ยมที่ได้เห็นลูกตุงตาข่ายหวังว่าผมจะสามารถยิงได้มากกว่านี้อีก ผมยังไม่ได้เช็คข้อความแต่ผมมั่นใจว่าทุกคนจะรู้สึกตื่นเต้นไปกับเรา แฟนๆนิวคาสเซิลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ